ในวันนี้เราจะมาทำ tank tread นะครับ ก็คือตัวตีนตะขาบของรถถัง เนื่องจากว่ามีนักเรียนของ Right CG เนี่ยได้ทำการถามมา ในวันนี้เราจะเอาวิธีการเนี่ยมาทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการจัดเตรียมโมเดลเพื่อเอาไว้ใช้เป็นตัวที่เราจะ duplicate ออกมาเป็นตีนตะขาบนะครับ ขออนุญาตเป็นแบบนี้พอแล้วกันนะง่ายๆเลย แล้วก็อาจจะขอเพิ่มเส้นตรงกลาง เป็นโมเดลง่ายๆ เพื่อให้เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนทำตามได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการสร้าง curve ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้ Circle นะครับ ก็คือวงกลมนะครับ มาทำการ rotate แล้วก็ทำการ adjust ให้มันมีลักษณะคล้ายตัวสายพานของรถถังนะฮะ เราจะพยายามทำให้บริเวณด้านล่างมันเนี่ยดูเหมือนกับว่าติดพื้นนะฮะเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการ freeze transformation ทั้ง สอง ตัวเพื่อเคลียร์ค่านะครับ delete history จากนั้นเราจะไป select ที่ตัวโมเดลนะครับที่เป็น polygon ของเรา เราจะไปที่คำสั่ง mesh ไปทำการสร้าง mesh นะครับ ตอนนี้ mesh ที่ท่านสร้างเนี่ยท่านจะเห็นแล้วนะฮะว่ามันพุ่งไปในทางแกน x ไป select mesh node เข้าไปใน attribute editor นะครับ ตอนนี้ mesh ถูก distribute ไปในแนวแกน x นะครับ ผมจะขอปรับมันกลับมาก่อน เราจะไม่เห็นการ distribute กระจายตัวไปเลย เพราะว่าตอนนี้เราปรับค่า distance x กลับเข้ามาเป็นศูนย์นะครับ แต่ว่า mesh เนี่ยตอนนี้มันซ้อนกันอยู่ สิบ ตัว ไปที่ mesh node mesh หนึ่ง เราจะไปทำการ add node ชื่อว่า curve ลากเมาส์กลางนะครับ จาก outliner ลาก NURBS circle หนึ่ง โยนเข้าไปใน input curve ครับ ตอนนี้นะครับโมเดลของเราเนี่ยจะไปติดอยู่ที่ curve แล้ว ถ้าเกิดเราทำการปรับค่าที่ชื่อ step เราจะเห็นว่าตอนนี้โมเดลของเราถูกกระจายตัวขึ้นไปบน curve แล้ว แต่ว่าปัญหาที่เราพบก็คือโมเดลของเรานั้นหันทิศทางผิดการ rotation ของมันดูแปลกๆนะฮะ ดูเป็นคล้ายๆแท่งๆเรียงขึ้นไป ซึ่งนั่นไม่ใช่แนวทางที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นให้ท่านกลับไปที่ พี คิว หนึ่ง นะครับ ก็คือตัวโมเดลของเราที่ถูกซ่อนอยู่ ให้ท่านเปิดมันขึ้นมาครับ กด Shift H จากนั้นให้เราทำการ rotate นะครับ เพื่อทำการปรับแกนนะครับ ในที่นี้ผมจะต้อง rotate ยังไงก็ได้นะครับ เพื่อให้สิ่งที่เกิดขึ้นบน curve นั้นหันถูกทางนะครับ ผมจะ rotate มันขึ้นนะครับในกรณีนี้นะครับ แล้วก็จะทำการกด Ctrl H นะครับ ซ่อนใหม่ๆ ตอนนี้ท่านจะเห็นแล้วว่าเรามีตัวที่เป็นคล้ายๆสายพานซึ่งติดกันดีเลย เวลาที่เราไป control ที่ curve เราจะเห็นว่าตัวโมเดลนั้นติดไปกับ curve เลยนะครับ เราจะมาทำการเพิ่มปริมาณกันนะครับ ไปที่ mesh หนึ่ง จากนั้นผมจะไปที่ mesh distribute นะครับ number of point คือตัวที่จะคำนวณปริมาณของโมเดลที่เป็นสายพานแต่ละข้อนะครับ เราจะทำการเพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าเราจะระวังไม่ให้โมเดลของเรานั้นมีการกินกันที่มากเกินไปนะครับ อย่างตอนนี้ปริมาณที่เหมาะสมที่จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับจะมีค่าที่ชื่อว่า animation speed อยู่ ซึ่งปกติ animation speed จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านอยากให้มีการเคลื่อนที่เกิดขึ้น ให้ท่านลองใส่ค่าเข้าไปเช่น สอง นะครับ ทดลอง play นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้สายพานของเรานะครับจะมีการเคลื่อนที่แล้ว ตอนนี้จะเป็นคล้ายการวิ่งถอยหลัง ถ้าท่านอยากจะให้มันวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้าม ท่านก็สามารถที่จะใส่ค่าติดลบได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ keyframe vertex เนี่ย ตัวสายพานตัวนี้จะยังคงทำงานได้อย่างถูกต้องไหมนะครับ การที่เราจะไป control vertex ได้เราจะต้องใช้ cluster มาช่วยนะครับ ผมจะสร้าง cluster ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ ท่านจะเห็นว่าการ move cluster เนี่ยในลักษณะที่ move แบบ peak เลยคือค่าเปลี่ยนเยอะๆเนี่ย มันจะส่งผลทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นของสายพานเนี่ย มันเหมือนจะชะงักไปนิดนึงนะครับ แต่โดยปกติถ้าเกิดว่าท่านมีการ keyframe มันนะครับ แล้วอยู่ใน movement ที่ไม่ได้มากเกินไป ไม่ได้เป็น movement ที่ peak แบบที่ผมลองทำให้ดูเนี่ย ลักษณะการเคลื่อนที่ของตัว tread เนี่ยจะเคลื่อนที่ได้อย่างมีความสวยงามนะครับ และนี่นะครับก็คือเทคนิคที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะทำอะไรทำนองนี้ ท่านลองดูเครื่องมือที่ชื่อว่า Mesh ใน MAYA นะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำแอนิเมชันที่มีความซับซ้อนมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องใช้ความรู้เรื่องของการ programming นะครับ เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือที่เขาเตรียมไว้ให้เราใช้งานอยู่แล้วสำหรับในวันนี้นี่คือสิ่งที่ผมได้นำมาฝากท่านนะครับ ขอบคุณท่านสำหรับการรับชมแล้วพบกันในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ